มันมีสายนะ มันมีสายนะ
ใช่ใช่มันมีสาย
งั้นเอามือซ้ายให้เรา
จัดระเบียบก่อนก็ได้ไหม โอเคไม่เป็นไรไออยู่ได้
ใครพูดไปตามด้วยนะ
ได้ไหมลูกได้ค่ะ
ได้ค่ะ โอเค
ไปเลยค่ะ
คำถามจากที่ไหนก่อนดีคะ
พูดถึงวันนี้นิดนึงบรรยากาศแรกการเปิดตัวอย่างเป็นทางการต่อหน้าทุกคนรู้สึกยังไงบ้างคะแต่ละคน
ทีละคนลูกอ่ะแพรวก่อน
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆที่ลงมาแล้วก็เห็นทุกคนมาให้กำลังใจเยอะขนาดนี้ เป็นภาพในฝัน แล้ววันนี้ฝันก็เป็นจริงแล้วอีกหนึ่งขั้นค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
เอมมี่ลูก
ค่ะก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นนะคะแต่ but if you're nervous, that means you care, and I really care, and thank you for all the support today. จริงๆ พวกแฟนๆในนี้ทุกคนนะคะ I love you guys so much and I appreciate your support นะคะ
อามาน่าลูก
ค่ะ ก็ตอนแรกตื่นเต้นมาก แต่พอเดินออกมาแล้วเนี่ยก็ได้ยินเสียงเชียร์แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า calm ลงนะ เพราะว่ามันคือแรงบันดาลใจที่จะสู้ขึ้นสำหรับทุกวันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็เครียดเหมือนกันค่ะ เพราะว่าไม่เคยประกวดแต่เหมือนตอนด้าบอกนะคะ คือเดินออกมามันรู้สึกว่ามันมีสิ่งกรี๊ดที่เห็นคุณค่าของเราจริงๆ ก็ประทับใจมากค่ะ
วีนาก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ตอนออกมาแล้วก็ได้ยินเสียงแฟนๆตะโกนดังมากๆฮึกเหิมมากๆ แล้วเพื่อนๆทุกคนก็แบบเฮกันปรบมือกันพร้อมที่จะเดินออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะวีนาก็รู้สึกขอบคุณนะคะ ทุกๆคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับเวที Miss Universe Thailand แล้วก็ผู้เข้าประกวดทุกคนค่ะ
กับความช็อกวันนี้ค่ะกับแฮชแท็กที่มาแบบมาไม่ทันตั้งตัวเป็นยังไงบ้างสาวๆเตรียมตัวทันไหมหรือว่ากดดันแค่ไหน
keyword ใช่ไหมคะ
Keyword
อ๋อ keyword
Oh my god.
Keyword คือชาเย็นที่มาแบบไม่ตั้งตัว
Challenge.
อ๋อ ก็รู้สึกว่าจริงๆพวกเราก็ไม่รู้มาก่อนเลยเนาะ รู้ก่อนแค่แบบแป๊บเดียวว่าจะต้องมีการตอบคำถาม keyword 30 วินะคะ ก็จริงๆก็เห็นด้วยกับแฮชแท็กนะคะ ตกใจมาก
ก็เหมือน keyword มันยากขึ้นหรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> รู้สึกได้เลยนะคะอันนี้
ก็จริงๆตื่นเต้นดีนะคะ ก็รอเหมือนว่าแบบเมื่อไหร่เลขมันจะมาลงที่เรา แต่ก็สนุกดีค่ะเพื่อนๆตอบได้ดีกันทุกคนเลย
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สนุกนะคะ แล้วก็ entertain แล้วก็ก็จบท้ายด้วยหนูกับเชมเลยเนาะ
ใช่
Yeah. Team 5.
No pressure ค่ะ
Yeah, no pressure. Team 5.
ก็ตื่นเต้นนะคะตกใจนิดหน่อยแต่ว่าคือดีที่เรารู้ได้ทำใจกันมาก่อนหน้านี้แป๊บนึงแต่ว่าก็ไม่นานนะคะ แล้วถือว่าวันนี้เห็นเพื่อนๆทุกคนก็ถือว่าทุกคนทำได้ดีมากๆก็
ใช่ค่ะ
เยี่ยมยอดมากจริงๆ
มีคนมองว่าการคัดเลือกกติกาแบบมันโหดมากทุกปีสวยความรู้สึกเรารู้สึกไงบ้างสวยอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีสมองเลย
ถูกต้องค่ะคำนั้นเลยค่ะสวยอย่างเดียวไม่ได้เดี๋ยวนี้นางงามต้องเป็นอับดุลค่ะถามได้ตอบได้
เออ
เราต้องอ่านข่าวสังคมหรืออ่านข่าวที่มันเป็นเกี่ยวกับเสพข่าว
สังคมมากขึ้นไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต้องค่ะ เพราะว่าผู้หญิงยุคใหม่เนี่ยเขาต้องการคนที่เป็น leader คนที่รู้ทุกอย่าง แล้วก็สามารถ inspire และ empower คนอื่นได้ค่ะ นั่น Miss Universe
หลายคนมองว่าเราเป็นตัวเต็งกันอะไรอย่างเงี้ยมันสร้างความกดดันให้กับเรามากน้อยแค่ไหนหรือว่าเป็นแรงผลักดันให้กับเรา
การที่เราได้รางวัลนี้มา มันเลยมองว่าแบบเราอะนอนมาแล้ว5คนนี้ตัวเต็งมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆเราก็คุยกันบ่อยนะคะ เรื่องเราเป็นตัวเต็งทุกคนก็บอกกันว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้กดดันในส่วนนี้เรากลับสร้างมันเป็นพลังให้กับตัวเองนะคะ
อืม
ในการผลักดันทำให้เราเนี่ยทำทุกอย่างให้ดีขึ้นทำทุกวันให้ดีขึ้น แล้วก็เต็มที่กับทุกวันให้ดีขึ้นค่ะ เราก็อยากจะขอขอบคุณแฟนๆทุกคนอีกเช่นกันนะคะ ที่เป็นพลังที่สำคัญเลยที่ทำให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าได้ด้วยกันค่ะ
ค่ะ ก็มัน challenge มากกว่าค่ะ คือเอ็มคิดว่าไม่ใช่แค่มีสมองนะคะ นางงามตอนนี้ต้องมีสติค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับแรงกดดันก็อยากจะเอามาเป็นแรงผลักดันอะไรที่เรากดดันไปก็เริ่มต้นใหม่ค่ะเริ่มพรุ่งนี้ใหม่มันเป็นวันใหม่ค่ะ
อืม อืม
ใช่ค่ะแรงผลักดันนะคะก็เป็นแรงผลักดันที่ดีเป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคนแบบเป็นแบบ unity เป็น family จริงๆแล้วก็ เรื่องตัวเต็งนะคะ อยากบอกว่า yes, cheer for us แต่ช่วยเชียร์ให้ผู้หญิงทั้ง20คนด้วยนะคะ because ทุกคนสวยมากจริงๆแล้วก็ทุกคนมีสมอง
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับแพรวนะคะ ก็เหมือนที่น้องพูดไปเลยค่ะว่าไม่จริงๆแล้วทุกคน 30 คนนะคะ ผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand 2020 ทุกคนมีความสามารถนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นไปแล้ว ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้มงเพราะฉะนั้น การที่ได้รางวัลนี้มาถามว่าเราก็happy ในระดับหนึ่งแต่ว่าหลังจากนี้มันคือก็ถือว่าเราเริ่มหนึ่งด้วยกันเนาะเพราะว่าการได้
ใช่ค่ะ
5 คนสุดท้ายก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็น 5 คนสุดท้ายบนเวทีอีกเหมือนกัน
อืม
ใช่
แล้วก็สำหรับในเรื่องของการที่พอได้รางวัลนี้มานะคะ ก็อยากจะบอกว่ามันคือแรงผลักดันที่ดีเหมือนทุกคนเลย แล้วก็ ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ เราใช้เวลากับตัวเองพัฒนาตัวเองมา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอันที่จะทำให้เราเนี่ยทำทุกวันหลังจากนี้ที่ดีที่สุดเหมือนกันค่ะ
สุดท้ายอยากให้ฝาก
ก็อยากจะฝากแฟนๆ นะคะ ตามเชียร์พวกเราได้นะคะ ที่เวที Miss Universe Thailand ปี 2020 นะคะ แล้วก็ปีนี้นะคะ พิเศษมากๆ เรามีการโหวตด้วยนะคะ ก็ฝากโหวตให้กับพวกเราทุกคนนะคะ ผ่านที่ดอกจัน 301 ดอกจันตามด้วยหมายเลขผู้เข้าประกวดนะคะ กดโทรออกค่ะ
อืมค่ะ อย่าลืมหมายเลขของเอมนะคะ82ค่ะ
ของด้า 97 ค่ะ ให้หวยไปแล้วก็โหวตให้ด้าด้วยนะคะ
จริงเหรอไม่ได้ซื้อเลยอ่ะ
จริงออก 97
Oh my god
26 นะคะ ช่วยโหวตให้ด้วยนะคะ full stop ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนนะคะ สาวงามทั้ง 30 ท่านค่ะ Miss Universe Thailand 2020 โหวตให้กับพวกเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกด USSD เนาะ True ID แล้วก็ True Money Wallet ค่ะ แล้วเดี๋ยวนอกจากนี้ค่ะ เราก็จะมีรอบ Wild Card ด้วยนะคะ ยังไงแฟนคลับของใครก็ช่วยโหวตกันนะคะเพื่อที่จะให้แฟนคลับของให้คนที่คุณชอบเนี่ยได้เข้ารอบลึกๆต่อไปด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณไมค์ค่ะ
โทษนะขอบคุณค่ะ